สวัสดีจ้าชาวลัคนาราศีกุมในเดือนพฤศจิกายน เดือนนี้ดาวราหูดาวประจำตัวตนของคุณยังจรเป็นนิจอยู่ในภพพันธุนะ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกปีครึ่งจากนี้ชาวกุมทำอะไรอย่าเพิ่งเกินตัวนะ ค่อยๆทำค่อยๆสร้างดูให้ดี ช่วงนี้คุณอาจจะมีการเดินทางบ่อยหน่อย เป็นการเดินทางไกล เพราะมรณะมันแปลว่าไกลเนาะ แปลว่าต่างประเทศ ทำให้อาจจะไม่ค่อยได้เจอครอบครัวมีการเหินห่างกันหรือ2ชาวกุมคุณต้องระวังในเรื่องของความเจ็บป่วยอยู่บ้างเหมือนกัน ถ้าตัวคุณป่วยให้ระวังในเรื่องของพันธุกรรมนะ ป่วยด้วยโรคของพันธุกรรม 2 ระวังคนในครอบครัวคุณพ่อคุณแม่จะเจ็บไข้ไม่สบายได้ด้วยนะ แล้วถ้าพันธุหมายถึงในเรื่องของบ้านในเรื่องของรถ คุณก็ต้องระวังในการซ่อมบ้านซ่อมรถการสูญเสียทรัพย์สิน แล้วอีกในหนึ่งก็คือทำให้ชาวกุมช่วงนี้เวลาคุณมีปัญหาอะไร คุณจะพึ่งพาญาติพี่น้องไม่ค่อยได้นะ ถ้าพันธุหมายถึงการก่อร่างสร้างตัวสร้างฐานะ ช่วงนี้ต้องบอกว่าชาวกุมคุณต้องระวังความผิดพลาดเสียหาย ความผิดหวัง คือทำอะไรตอนนี้มันจะไม่ค่อยได้ดั่งใจ มันจะไม่สิ่งที่คุณกะเกณฑ์สิ่งที่คุณคาดหมายไว้มันจะผิดหวัง มันจะไม่เป็นไปตามที่คุณคาดการคาดหมาย แต่ถ้าใครที่ไปสร้างตัวอยู่ในต่างถิ่นต่างแดน อันนี้ถือว่าถูกกับดวงในจังหวะนี้นะ เป็นการแก้เคล็ดในดวง เรียกว่าดีเลย ศุกร์เองก็ยังจรร่วมกับพุธเจ้าเรือนมรณะที่จรเป็นเกษตรแล้วก็เป็นอุดอยู่ด้วยเพราะฉะนั้นช่วงนี้ชาวกุมถ้าคุณทำอะไรพลาดนะ มันจะตกงานนะ ค่อนข้างต้องระวังตัวมากๆนิดนึง ในส่วนของเรื่องการงานดาวอังคาร ดาวเจ้าเรือนการงานจรอยู่ในภพกระดุมพระ การงานคุณยังไปได้ดีนะ ก็เหน็ดเหนื่อยตามอำนาจของดาวอังคารยังต้องดิ้นรนต่อสู้ แต่การงานยังเมคมันนี่ให้คุณได้อยู่เพียงแต่ว่าตอนนี้ดาวอังคารเองก็เดินไม่ค่อยปกติ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการงานอาจจะมีสะดุดบ้าง หรืออาจจะมีที่คุณต้องเอางานเก่ากลับมาแก้ไขกลับมาทำใหม่ อังคารที่อยู่ในเรือนของพระพฤหัสบดี ซึ่งพฤหัสเป็นเจ้าเรือนลาภะและเป็นเจ้าเรือนกระดุมพระของคุณด้วยเนี่ย ตอนนี้พฤหัสเดินหน้าแล้ว อังคารกับพฤหัสเป็นดาวคู่สมพลก็ส่งผลให้ในเรื่องของการเงินของคุณค่อนข้างจะไปได้ดี มีรายได้พิเศษรายได้ทางที่2ทางที่3 แต่สิ่งที่ชาวกุมต้องระวังคืออังคารเจอกับเสาร์แล้วดาวคู่นี้เป็นดาวคู่ศัตรูคู่แตกหัก อังคารอีกเรือนหนึ่งคือเจ้าเรือนสหัชชะ เพราะฉะนั้นคุณต้องระวังการมีปัญหาแตกหักกับเพื่อนฝูงของคุณในเรื่องของลาภผลในเรื่องของผลประโยชน์ และเสามาจากเรือนวินาศมีเกตไปจรซ้ำอยู่ด้วยทำให้ชาวกุมต้องระวังในเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆจิปาถะบางทีไม่อยากจ่ายก็ต้องจ่ายเบี้ยบ้ายรายทางทั้งหลายทั้งแหล่นะ สิ่งที่ ชาวกุมยังต้องระวังต่ออีกนิดนึงสำหรับใครที่เป็นนักเก็งกำไรนะช่วงนี้ถ้าคุณเก็งกำไรมากๆต้องระวังความผิดพลาดระวังการขาดทุนและอย่างที่บอกระวังเพื่อนคิดไม่ซื่อเพื่อนหลอกใช้นะจะทำให้คุณมีปัญหาแตกหักกับเพื่อนได้ ในเรื่องของการเงิน ดาวอังคารไม่ใช่ดาวอังคารดาวพฤหัสบดีเจ้าเรือนการเงินจรเป็นเกษตรอยู่ในภพลาภะเพราะฉะนั้น การเงินของกุมเนี่ยพูดถึงดีไหมยังดีนะยังมีรายได้เข้ามาหลายๆทางนะอาจจะมีรายได้ที่คุณคาดหมายคิดไม่ถึงว่าจะได้ก็ได้หรือคุณได้ผลประโยชน์ที่เป็นของตัวเองคืนนะใครที่เพื่อนฝูงหรือมีคนยืมเงินไปนานๆแล้วยังไม่ใช้คืนสักทีนึงจังหวะนี้ลองทวงถามดูนะแต่ว่าค่อยๆนะเพราะว่าพุธกับอังคารก็ยังเล็งกันอยู่เดี๋ยวมันจะวิวาทะกับเพื่อนฝูงได้เพราะฉะนั้นจะทวงจะถามอะไรก็ใจเย็นๆใช้คำพูดที่ค่อนข้างนุ่มนวลหน่อยเนอะพุธก็จรอยู่ในภพมรณะตอนนี้คือพูดแล้วมันจบไงนะข้อดีอีกข้อหนึ่งก็คือตอนนี้ชาวกุมคุณจะมองเห็นช่องทางในการหารับผลรายได้นะหยิบอะไรก็เป็นเงินเป็นทองมองเห็นช่องทางในการหาเงินเรียกว่าการเงินยังดีอยู่นะเพียงแต่ตัวชาวกุมเอง อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ระมัดระวังในเรื่องของค่าใช้จ่ายด้วยนะ มาดูในเรื่องของคู่ครองและความรัก อาทิตย์เจ้าเรือนปัตตนิตอนนี้จรอยู่ในภพสุภะนะแต่ว่าเจ้าเรือนศุกร์ไปจรอยู่ในภพมรณะก็อาจจะมีการเดินทางร่วมกับคู่ใครที่คุณทำงานกับคู่ครองนะอาจจะเดินทางร่วมกันหรือช่วงนี้ก็มีจังหวะที่อาจจะไม่ได้เจอกันเพราะว่าการเดินทางหรือคู่คุณต้องไปดูแลคุณพ่อคุณแม่ของเขานะ ทีนี้ชาวกุมเนี่ย ระวังคุณจะมีปัญหากับคนที่มีอำนาจเหนือกว่านะเพราะฉะนั้นใจเย็นๆนิดนึง ในเรื่องของสุขภาพก็บอกไปแล้วแล้วก็ระวังในเรื่องของทรัพย์สินที่จะเสียหายด้วยการมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ วันที่ 4 พฤศจิกาดาวพุธดาวเจ้าเรือนปุตตะและพุธเจ้าเรือนมรณะย้ายเข้าราศีตุลภพสุภะ เพราะฉะนั้นชาวกุมตอนนี้ถ้าคุณมีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆ จะทำอะไรใหม่ๆน่าจะชะลอเอาไว้สักนิดหนึ่งเนาะเพราะว่าศุกร์เจ้าเรือนเขาไปแจ้งผลอยู่ในภพมรณะลองดูให้รอบคอบข้อมูลนะ ระวังการมีปัญหาการมีคดีความฟ้องร้องด้วยการมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่เพราะว่าราหูกับอาทิตย์เนี่ยจะทำให้คุณมีปัญหากับผู้ใหญ่ได้นะแล้วพุธกับราหูนี้เป็นดาวคู่คดีความคู่ฟ้องร้องเลยนะ มันมีดาวมรณะเข้ามาแจมด้วยอ่ะเพราะฉะนั้นคุณต้องระวังความผิดพลาดเสียหายเอาไว้ให้ดีนะเว้นแต่ว่าคุณจะเอาโครงการงานเก่าๆกลับมาทำใหม่ อันนี้ยังพอไปได้หรือมีโอกาสที่ชาวกุมคุณจะเปลี่ยนบ้านนะได้บ้านใหม่ได้รถใหม่มีโอกาสได้อสังหาเป็นมรดกแต่ก็ต้องระวังด้วยนะเพราะยังไงก็แล้วแต่ก็มีโอกาสสูญเสียทรัพย์สิน จากการฟ้องร้องได้เหมือนกันนะ วันที่ 14 พฤศจิกายนดาวพฤหัสดาวเจ้าเรือนกระดุมพระและเจ้าเรือนลาภะ ย้ายเข้าราศีมังกรภพวินาศดาวเป็นนิจเพราะฉะนั้นช่วงนี้ ชาวกุมต้องระวังและตัวเองก็เป็นนิจดาวกระดุดาวการเงินดาวลาภผลรายได้ก็จรเป็นนิจนะเพราะฉะนั้นตอนนี้ค่าใช้จ่ายมันจะเยอะการเงินที่คุณเคยทำมาหาได้ เป็นกอบเป็นกำตอนนี้เงินที่เข้ามามันอาจจะน้อยลงนะหรือว่าได้มาแล้วเก็บไม่อยู่มันมีเรื่องต้องใช้ต้องจ่ายอาจจะมีการหมุนเงินกันมากขึ้นนิดนึงนะเพราะฉะนั้นชาวกุมคุณจะลงทุนทำอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการเงินการทองตอนนี้ต้องรอบคอบถี่ถ้วนนะมีโอกาสขาดทุนมีโอกาสที่คนจะมาเบียดเบียนคุณในเรื่องของเงินเงินทองทอง โดยเฉพาะเพื่อนฝูงพี่น้องนะไม่ให้ก็เสียเพื่อนให้ไปก็เสียเงินเพราะฉะนั้นแนะนำชาวกุมคุณ แก้เคล็ดนิดนึงตอนนี้นะถ้าให้บริจาคทานบ่อยๆเจอคนที่ลำบากยากไร้5 บาท 10 บาทให้เขาไปตามกำลังอันนี้เป็นการแก้เคล็ดเพราะดวงมันต้องเสียเงิน เราก็ทำบุญซะเลยนะดาวพฤหัสกับดาวเกตเนี่ยอาจจะทำให้ช่วงนี้ชาวกุมคุณจะไปสนใจในศาสตร์ลี้ลับเรื่องจิตวิญญาณเรื่องอดีตเรื่องอนาคตมากขึ้นแต่ว่าใครที่มีรายได้พิเศษหรือว่าทำงานพิเศษที่เกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรเนี่ย ทำเงินนะยังไปได้ วันที่ 16 พฤศจิกา ดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนปัตตนิย้ายเข้าราศีพิจิกภพกัมมะ มาเล็งกับราหูตัวคุณเลยนะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ ใครที่ยังไม่มีแฟนนะตอนนี้อาจจะไม่สนใจในเรื่องของคู่ครองในเรื่องของความรักเท่าไหร่แล้วนะ สนใจในเรื่องของการงานดีกว่าสิ่งที่ต้องระวังคือการมีปัญหากับคู่ครองหุ้นส่วนหรือคู่ครองหุ้นส่วนอาจจะเข้ามาวุ่นวายในเรื่องของการงานของคุณนะมาควบคุมในเรื่องของการเงิน อังคารเองก็ไปอยู่ในเรือนไม่ใช่อังคารอาทิตย์เจ้าเรือนปัตตานีเองก็ไปอยู่ในเรือนอังคารด้วยเพราะฉะนั้นช่วงนี้ชาวกุมต้องระวังมีปัญหากันในเรื่องของคู่ครองหุ้นส่วนนะแล้วดาวอังคารเจ้าเรือนการงานก็ไปอยู่ในภพกระดุมพระเพราะฉะนั้นระมัดระวังการมีปัญหา วันที่ 18 พฤศจิกา ดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนพันธุและเจ้าเรือนสุภะย้ายเข้าราศีตุลดาวเป็นเกษตร ดาวศุกร์เจ้าเรือนสุภะเป็นเกษตรนะ เพราะฉะนั้น ในเรื่องของ ความสำเร็จต้องบอกว่าเริ่มเข้ามามีให้เห็น เพราะตอนนี้ศุกร์เป็นเกษตรละ เพราะฉะนั้นชาวกุมที่ผิดพลาดอะไรมา จังหวะนี้คุณตั้งหลักตั้งใจใหม่นะทำอะไรให้รอบคอบ ที่ผ่านมาทำอะไรที่มันไม่ตอบโจทย์ ถึงเวลาที่จบก็ต้องจบนะ แล้วเริ่มอะไรใหม่ๆ เพราะจังหวะนี้เป็นจังหวะที่ดีแล้ว ตัวชาวกุมเองที่จรเป็นนิจในภพพันธุ เพราะฉะนั้นทำอะไรค่อยๆเริ่ม อย่าเกินตัวนะ ค่อยๆเริ่มช้าแต่ชัวร์ช้าแต่มั่นคงจะดีกว่า ชาวกุมคุณจะเริ่มมองเห็นโอกาสที่จะไปต่อนะ ทางที่มันจะใช่มันจะเข้ามาอะไรที่ไม่ใช่จบได้จบนะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรัก ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการก่อร่างสร้างตัวอะไรก็แล้วแต่จังหวะนี้ตั้งหลักตั้งใจแล้วไปต่อ วันที่ 24 พฤศจิกา เกตจรเข้าราศีธนูภพลาภะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ชาวกุมดาวเสาร์กับเกตเป็นคู่วิตกกังวล คุณอาจจะเครียดจิตตกในเรื่องของการหาลาภผลรายได้นะ ในเรื่องของการหาเงินหาทอง แต่ว่าคุณใช้ข้อดีของคู่เสาร์กับ เกต เพราะเสาร์กับเกตข้อดีของเขาคือจะทำให้คุณมีความอึดมีความอดทน เพราะฉะนั้นอะไรที่มันอาจจะเหน็ดเหนื่อยบ้าง อาจจะเครียดกดดันขอให้ชาวกุมคุณอดทนแล้วคุณจะผ่านมันไปได้ วันที่ 25 ดาวพุธดาวเจ้าเรือนปุตตะและเจ้าเรือนมรณะย้ายเข้า ราศีพิจิกภพกัมมะ จริงๆคู่พุธกับอาทิตย์เนี่ยเป็นคู่เด่นดังเลยนะ เพราะฉะนั้นช่วงเนี้ยจังหวะนี้ถ้าชาวกุมคุณใช้สติมากๆนะ ระมัดระวังในเรื่องของคำพูดนิดนึง เพราะว่าพุธเนี่ยไปอยู่ในเรือนอังคาร อันนี้เป็นคู่วิวาทะเลยคำพูดคำจาคุณจะรุนแรง อาจจะไม่รุนแรงเท่าที่พุธอยู่ในเรือนเมษ แต่ก็ถือว่าแรงพอสมควร เพราะฉะนั้น ให้ระวังในเรื่องของการมีคดีความการฟ้องร้องการวิวาทะในเรื่องของคำพูด ถ้าชาวกุมคุณมีสตินะ ใช้สติมาก ใช้เหตุผลมากกว่าใช้อารมณ์ ในเรื่องของการงาน คุณจะไปได้ดีมากๆ เพราะดาวอังคารเจ้าเรือนเองก็ไปจรอยู่ในภพกระดุมพระเห็นไหม เพราะฉะนั้นช่วงเนี้ย คุณเมคมันนี่ดีกว่า อะไรที่ยอมได้ก็ยอมนิ่งได้ก็นิ่งจะได้ไม่มีปัญหา ถือว่าจังหวะนี้ในเรื่องของการงานในเรื่องของการเงิน จะมีจังหวะดีๆมาให้เห็น เว้นแต่ตัวคุณจะใช้อารมณ์แล้วก็ไม่ใช้เหตุผลนะ นี่คือภาพรวมของชาวกุมในเดือนพฤศจิกายน ขอให้ชาวกุมมีความสุขมากๆในเดือนนี้ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกๆที่แชร์ออกไป ขอบคุณมากๆ ขอบคุณด้วยหัวใจ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีจ้า